สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนิชาพัฒนพิทักษ์ค่ะเป็นนิติกรชำนาญการจากกองกฎหมายค่ะค่ะก็ะในฐานะเป็นตัวแทนของกองกฎหมายเนาะก็ะอยากจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่กรมสรรสุนทริรบบาการสุขภาพควบคุมกำกับดูแลนะคะตอนนี้กรมสารบสุนทริบบาการสุขภาพก็จะมีกฎหมายที่อยู่ในความดูแลทั้งหมด4ฉบับด้วยกันค่ะ ฉบับแรกก็จะเป็นพระราชบัญญัติของสหารพยาบาลปีพศ2541เนาะแล้วก็ฉบับที่2จะเป็นพระราชบัญญัติสหารประกอบการเพื่อสุขภาพค่ะพระราชบัญญัติที่3ก็จะเป็นพระราชบัญญัติการประกอบโรคศิลปะค่ะส่วนพรบรสุดท้ายจะเป็นพรบรที่คุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยทเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์หรือว่าเรียกง่ายๆว่าอุ้มบุญนะคะ ในเรื่องร้องเรียนที่ประชาชนสามารถร้องเรียนเข้ามาที่กรมสลับสนุนบริการสุขภาพก็มีหลากหลายประเภทนะคะซึ่งอาจจะแบ่งจำแนงง่ายๆตามพระราชบัญญัติที่เราดูแลก็คือถ้าเป็นกรณีเกี่ยวกับพระราชบัญญัติสถานพยาบาลที่เราดูแลก็จะเป็นการควบคุมกำกับสถานพยาบาลเ,เอกชนซึ่งก็จะมีทั้งโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็คลินิกซึ่งเรื่องต่างๆที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามามากส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ มาตรฐานการรักษาพยาบาลหรือว่าจะเป็นการระบบการให้บริการของสถานพยาบาลหรือว่าเรื่องทิทิศท,ที่เป็นการร้องเรียนเข้ามามากที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการโฆษณาของสถานพยาบาลค่ะส่วนกรณีเทคโนโลยี Philosophy การช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์หรือว่าอุ้มบุญก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับ,ก,ก,บการค้ามนุษย์เนาะที่จะเป็นข่าวสารที่จะออกมาเกี่ยวกับการที่มีการค้ามนุษย์ข้ามชาตินี้นะคะ ส่วนเกี่ยวกับประเด็นของพรบสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเราก็จะมีการควบคุมกำกับดูแลเกี่ยวกับร้านนวดร้านสปาแล้วก็ธุรกิจเกิดใหม่ที่กำลังมีความนิยมมากที่สุดในตอนนี้ก็คือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเนาะที่กำลังเข้ามามีอิทธิพลเกี่ยวกับประชาชนมากที่สุดนะคะก็จะดูแลเกี่ยวกับระบบการให้บริการเกี่ยวกับควบคุมมาตรฐานสถานที่ใบอนุญาต หรือว่าการรักษาต่างๆค่ะเรื่องร้องเรียนของเราก็ยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะในประเด็นต่อไปในตอนหน้าเราก็จะมาติดตามในประเด็นการช่องทางร้องเรียนของกรมสลับสนุนบริบการสุขภาพในตอนใหม่ในตอนการจัดวางระบบเรื่องร้องเรียนยุคใหม่ค่ะติดตามในตอนหน้านะคะ